สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Contemporary นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและนี่ก็คือ Plan with Me เดือน July ค่ะ มา late นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว โอ้โห งานเยอะมากเลย ทั้งพาป๊าป๊ามาม่าไปฉีดวัคซีนนะคะ นักเรียนของน้ำหวานต้องเล่นเปียโนอัดคลิปเพื่อที่จะแข่งเปียโนแบบรีโมทกับประเทศฝรั่งเศสนี่ไฮโซมาก ก็เลยทำให้งานมันค่อนข้างยุ่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าเดือนที่แล้วเราทำอะไรไปบ้างนะคะ คือเดือนที่แล้วภาพเก่าแล้วก็มีความลอลิต้านะคะ เห็นภาพชัดเจนไหมว่า น่าจะเห็นชัดแล้วนี่เป็นอันนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยน้ำหวานต้องมี Bible Class ก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นการจดเนื้อหาใน Bible Class ของน้ำหวานมากกว่านะคะ แล้วน้ำหวานนะย้ายความเป็น Diary ไปไว้ใน Hobonichi แทนค่ะ ตอนนี้ตัวน้ำหวานอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เลยไม่มีอะไรจด คราวนี้มาที่เดือน July กันค่ะ ตอนแรกน้ำหวานคิดธีมเอาไว้คือ Fluffy Puff นะคะ คืออะไรที่มันดูนุ่มๆฟูๆ แต่ในช่วงระหว่างที่กำลังคิดนั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงผ่านของวันเกิดน้ำหวานนะคะ ข้าพเจ้าก็ notice บางอย่างว่าทุกคนเนี่ยคงเป็นห่วงความรู้สึกน้ำหวานมั้ง ทุกคนพยายามจะลดอายุให้น้ำหวานกันหมดเลย ปีนี้น้ำหวานอายุสามสิบห้าแล้วค่ะ ก็เออเขินๆนะที่จะบอก คือไม่ได้เขินที่อายุมากนะ แต่เขินเพราะว่าความชอบน้ำหวานมันยังแบ๊วอยู่เลยอะชอบตุ๊กตาอยู่ยังชอบเครื่องเขียนอยู่ criteria ของหลายๆ คนก็อาจจะมองว่า สามสิบห้า ไม่ควรจะชอบของแบบนี้ ซึ่งข้าพเจ้าชอบทำไงได้ มันชอบจริงๆอะแต่ว่าตัวน้ำหวานเองภูมิใจกับทุกช่วงอายุของน้ำหวานนะคะ ตัวอย่างเช่นตอน สิบห้า ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะได้มีบัตรประชาชน แล้วก็พอน้ำหวานอายุ ยี่สิบ มันก็ตื่นเต้นเพราะว่าน้ำหวานจะได้เป็นผู้ใหญ่แล้วข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เยาว์อีกต่อไป ความรับผิดชอบอะไรเงี้ยมันน่าจะกว้างขึ้น แล้วพอน้ำหวาน ยี่สิบห้าเราก็ตื่นเต้นอีกพอ ยี่สิบห้า มันเป็นประตูที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จริงๆ แล้วข้าพเจ้าเรียนจบปริญญาโทตอนอายุ ยี่สิบสี่อะค่ะ พอ ยี่สิบห้า เนี่ยน้ำหวานรู้สึกว่าเนี่ยมันเปิดเข้าสู่โลกจริง ๆ แล้วล่ะ พอ สามสิบน้ำหวานเริ่มรู้สึกว่านี่คือประตูของความ mature ความมั่นคงประตูสู่ที่เราจะต้องเตรียมตัวปูฐานไปถูกความเป็นผู้ใหญ่อายุ สี่สิบอะใช่พออายุ สามสิบห้า ตอนนี้น้ำหวานนะ happy กับอายุนี้ เพราะว่าน้ำหวานรู้สึกว่าย้อนไปแต่อายุ สามสิบ จนถึงตอนนี้ ห้า ปีผ่านมาเนี่ยน้ำหวานไม่ได้เสียใจกับการตัดสินใจอะไร คือน้ำหวานได้ดำเนินชีวิตมาตามแผนที่ข้าพเจ้าวางเอาไว้ โอเค มีความเสียดายนิดหน่อยที่ plan บางอย่างของเรามันพับไปด้วยโควิดตัวร้ายนั่นนะคะ แต่ว่าอะไรมีความหวังว่าเรายังมีอีก ห้า ปีที่เราจะไปสู่ประตูของอายุ สี่สิบ ซึ่งอายุแห่งความมั่นคงค่ะ มั่นคงไม่ได้หมายถึงว่ารวยอย่างเดียวนะ แต่มั่นคงในการใช้ชีวิต จุดยืนที่ชัดเจน มีจุดหมายที่ชัดเจน มั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็เป็นที่พึ่งของทุกๆคน ฉะนั้นน้ำหวานก็เลยตื่นเต้นว่านี่ฉัน สามสิบห้า แล้ว ฉันมีเรื่องอีกทำอีกเยอะมากเลย เพื่อฉันจะเป็นคนที่ดีพร้อมในอายุ สี่สิบ นั้น ฉะนั้นน้ำหวานก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมาหยุดนับอายุตัวเอง หรือว่ามานั่งเขินอายกับอายุนี้ ไม่ได้กลัวแก่ แต่มีความตื่นเต้นกับทุกช่วงวัยที่มันเข้ามา เหมือนกับเป็นการได้เปิดหนังสือเล่มใหม่ มีความท้าทายใหม่ๆมาทุกปี เออน้ำหวานสนุกกับอายุนะ แต่มันตลกที่คนที่รอบๆตัวน้ำหวาน เหมือนเขาคงจะกลัวน้ำหวานรู้สึกแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ช่วยลดอายุให้น้ำหวานเลยว่านับว่าเป็น สามสิบ ไปแล้วกันเนอะหรือว่านับว่า ยี่สิบแปด แล้วกันเนอะหนูก็งงว่าเออไม่ลดอายุให้น้ำหวานทำไม มันไม่จำเป็นเลยมันมันเป็นความจริงอะอายุเท่านี้มันเพิ่มขึ้นจริงๆ แล้วมันก็มีเรื่องดีๆกับอายุนั้นอะทำไมจะต้องรังเกียจตัวเลขที่เพิ่มขึ้นด้วยอะมันไม่น่าจะต้องรังเกียจอายุที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราเองอะได้ทำตัวให้เหมาะสมกับอายุนั้น มันน่าจะเป็นเรื่องที่ภูมิใจมากกว่านะไล่มายาวเลย มันเลยเป็นสาเหตุที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเปลี่ยนธีมของเดือน July เปลี่ยนจะใช้ธีมว่า Young at Heart ฉันอะยังมีความรู้สึกสนุกสนานมี energy อยู่มีพลังอยู่ ภาพที่น้ำหวานคัดมานะคะ มันเป็นความฝันน้ำหวานนิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังในช่องนี้แล้วหรือยังว่าตอนน้ำหวานอายุ สิบห้า ค่ะน้ำหวานเขียนแผนชีวิตจนถึงอายุ สามสิบ มันไม่เชิงวางแผนมันกึ่งฝันด้วยนะ แต่ก็คือพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตได้ตามนั้นเกือบทั้งหมดเลยเพราะน้ำหวานอายุ สามสิบน้ำหวานก็เลย plan ไปถึงวัยเกษียณเลยค่ะ ปลายทางชีวิตน้ำหวานนะคะน้ำหวานตั้งเป้าหมายไว้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเลยคือน้ำหวานอยากเป็นคุณยายชิคๆค่ะ คือแบบอยากเป็นคุณยายที่หลานไม่เบื่อ เป็นคุณยายที่เด็กๆรู้สึก happy ที่เราจะคุยกับเขา เพราะคุณยายของน้ำหวานนะเป็นแบบนั้น อันที่สองคือน้ำหวานน่ะอยากเป็นคนที่ถ้าตายไปแล้วอ่ะจะมีคนพูดถึงเราในเรื่องดีๆ อีกหนึ่งชั่วอายุคน ไม่ต้องจำชื่อน้ำหวานก็ได้ แต่จำสิ่งที่น้ำหวานทำได้น้ำหวานก็รู้สึกว่ามันน่าภูมิใจแล้ว ฉะนั้นภาพที่น้ำหวานเลือกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก๊งคุณยายที่ดูแบบชิคๆมาเริ่มจากคุณยายชิคๆแรกนะคะกำลังเป่าฟองสบู่อยู่นะ ตัดคุณยายออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวคุณยายท่านนี้ก็จะเป่า bubble ให้ลอยแล้วล่องฟุ้งๆไปคราวนี้น้ำหวานนะเรียนรู้มาว่าสีฟ้าเมื่อคู่กับสีเหลืองมันจะโดดเด่น ติดกาวฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ Compass มานะฮะ ตัวนี้นะคะเป็นสีไม้ระบายน้ำน้ำหวานก็จะระบายไปแบบสุ่มๆ ขี้เหร่ขี้เหร่อย่างนี้ไปเลย แล้วเราก็ blend น้องนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ นี่คือปากกา Posca ตัวนี้เป็นรุ่นพาสเทลจริงๆเขาจะมีรุ่นแบบสีธรรมดาด้วยนะ อันนี้ แปด สี ราคาประมาณตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อย กว่าๆนะคะ เอาน้องแบบ random เลยค่ะ ทำเป็นกลมๆนี่แหละ มุมตรงนี้นะคะน้ำหวานจะเขียนชื่อซิงของเราคือ Young at Heart ค่ะ We are so young now. ตรงส่วนที่เขียนว่า a heart ตรงนี้นะคะ มันไม่ค่อยชัดนะ ขอเขียนด้วยปากกาดำเพิ่มให้เป็นเงานิดนึงนะคะ เอ๊คิดว่าแค่นี้พอแล้ว ทุกคนคิดว่าไง มันดูเหมือนน้อยๆเนาะแต่ก็มีความรู้สึกว่าพอแล้วอะทำไมข้าพเจ้ารู้จักพอเนี่ยหรือนี่คือความเป็นผู้ใหญ่ของวัยสามห้าตื่นเต้นจริงๆเลยมาที่สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ตั้งใจจะใช้ภาพนี้ค่ะ คุณยายที่ปั่นจักรยานอยู่นะคะ และอีกคนหนึ่งคือแม่ชีค่ะ แม่ชีสกูตเตอร์อยู่นะคะ สุดยอดมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นภาพจริงหรือว่าเป็นภาพจากในหนังนะ เฮ้ย ภาพมันเล็กไปแฮะ ทำไงดี นี้ก่อนน้ำหวานได้มาจากเว็บชื่อ We Hear It นะคะ คุณยายท่านนี้จริงๆเป็นโมเดลในโฆษณา Red Bull นะคะค่ะ อันนี้คือกล่องที่น้ำหวานเก็บของของคุณเปียรีน่าเอาไว้ใช้จนน้องเริ่มขาด ทุกคนใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ ถึงน้ำหวานจะฉีกนะคะ คือเราได้ใช้เขาแน่นอน ให้เราจะ run out of battery แล้วอะ อ่า ก็คือตอนนี้เราก็กลับมาสู่กล้องมือถืออีกรอบนะคะ <laughs> โอ้ยเดาว่าคงเป็นเพราะช่วงแรกๆน้ำหวานพูดเยอะอะไรอย่างงี้มั้ง ตรงนี้นะคะ วันที่ หก กับวันที่ เจ็ดอะหายไป ขีดคืนมานิดนึงนะคะ หกใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยเป็นวันที่ เจ็ด Wednesday ส่วนฝั่งนี้นะคะ คุณยายกำลังปั่นจักรยานนะคะ ข้าพเจ้าอ่ะพอเห็นจักรยานที่เหินนะคะ ก็จะนึกถึงเรื่อง อี ที นะคะ ต้องมีดงดงดงดาวเพื่อจะเป็นความ อี ที Moreover ตรงนี้นะคะน้ำหวานอยากให้มัน rainbow นิดนึงนะ ไม่สนใจหลักการ rainbow ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ sister คะขีดเส้น โอ้ should this this one not one one ขีดเส้น sister นิดนึงนะคะ นี่ นี่แหละสัปดาห์ที่หนึ่งของน้ำหวานค่ะ ถัดมาที่สัปดาห์ที่สองนะคะ ตั้งใจให้เป็นคุณยายแบบ on the rock ไม่ใช่คุณยายบนน้ำแข็งนะคะ on the rock คือคุณยายเล่นดนตรีอย่างหนุกหนานนะคะ อย่างเท่อะน้ำหวานเข้าใจว่าภาพนี้น่าจะเป็น art อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือของจริง คือคุณยายผู้เล่นเพลงร็อกของจริง เท่มาก น้ำหวานจะใช้ตัวนี้นะคะ Design Paper ของ Daiso อันนี้ของคุณยายน้ำหวานต้องการจะเปลี่ยนนะคะ เป็นโดนัทอันนี้นะคะ เดี๋ยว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 นี่ถ้าเราตัดรองนี้ออก แล้วเราอันนี้ไปลองน่าจะได้ เว้ย genius โดนัทส่วนนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่แน่ใจทุกคนจะเห็นไหมนะคะ ว่าคุณยายท่านนี้จริงๆแกต้องมีเงานะคะ แต่ว่าน้ำหวานนะตัดเงาแกออกไป น้ำหวานต้องการจะคืนเงาให้แกนะคะ แต่เงาของแกต้องสมความเป็นแบบร็อก ฝั่งนี้นะคะให้คุณยายแสงพุ่งเหมือนกันนะคะ แต่น้ำหวานจะใช้สีไม้ระบายน้ำเป็น basic ก่อนนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เราค่อยๆถูไถไปนะคะ ระหว่างเราตรงนี้แห้งนะคะน้ำหวานเขียนตรงนี้ก่อน มันมีเพลงหนึ่งของ Nirvana ค่ะเขา Smell Like Teen Spirit นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ดูโล่งๆ <laughs> น้ำหวานจะเขียนคำว่า shine your teen spirit นะคะ โอเค และนี่ก็คือ week ที่สองของน้ำหวานค่ะ week ที่สามนะคะคือนี่ค่ะ คุณยายที่อยู่ในสกูตเตอร์สองท่านนี้นะคะ แปะคุณยายนะคะ แล้วตรงนี้อะค่ะ มันเหมือนคุณยายเขาอยู่ที่ bush ใช่ไหมคะ แต่มันขาดอะน้ำหวานก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน้ำหวานจะเติม bush ให้เต็มก่อน คราวนี้ฝั่งเนี้ยค่ะ เส้นทางของคุณยายภาพจริงแล้วมันมันจะมีทางไปอีกไกลมาก ก็เหมือนกับภาพเมื่อกี้ค่ะ คือน้ำหวานนะต้องการที่จะเปลี่ยนเส้นทางของคุณยายให้มันดูแบบเท่ขึ้น เติมพวกใบมงใบไม้นิด คือโทนนี้มันโซนสีเขียวน้ำหวานเลยนึกถึงตัวนี้นะคะ ที่คุณเปียริน่าให้มานะโทนเขียวเนี่ย น้ำหวานชอบคำนี้ do as I please and this is please me มันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะคะ น้ำหวานเลยจะฉีกไอ้ส่วนที่น้ำหวานฉีกไปแล้วเนี่ยค่ะ เก็บนะคะ เดี๋ยวได้ใช้แน่ๆ น้ำหวานเพิ่งมาดูเต็มเต็มตาว่านี่ไม่ใช่คุณยายนะ เป็นผู้หญิงสาวสวยมากด้วย แต่ว่าแต่งตัวแนวเก่าๆนะคะ มีพวกอันนี้เพิ่มซะหน่อยนะคะ แล้วเราต้องเขียนคำพูดนะคะ never too old to scoot เพื่อจะถลาไปสู่ คือจริงๆน้ำหวานใช้คำว่า glow ที่แปลว่าฉายแสงนะคะ และเพื่อจะพ้องเสียงกับคำว่า goal ที่แปลว่าเป้าหมาย ปัญหาตอนนี้คือจะจดยังไงมากกว่า อันนี้ยังพอมีมุมนี้วันศุกร์นะ นี่สิ คุณยายกินวันพุธไปหมดเลยอะอาจต้องมาแบ่ง Tuesday ตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งว่าทีหลังเราไปแก้กันหน้างาน และนี่คือสัปดาห์ที่ สาม นะคะ never too old to scoot to the glow สัปดาห์ที่ สี่ นะคะ ภาพหลักที่จะใช้คือ สอง ภาพนี้นะ แก๊งคุณป้ามองคุณตาคุณยายกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะคะ น่ารักมากเลยดูดิภาพเนี้ยแบบโอ้เหล่าที่เคยพิมพ์พรินต์เอาไว้นะคะ มีตัวนี้ งั้นมุมนี้เราก็ลองฉีกไปก่อนเลยไหมส่วนนี้นะคะน้ำหวานจะมีความแทรกแซงนะคะ และอันนี้นะคะใช้คำว่า to support ก็ to be supported ตรงนี้มันเป็นแนว goal ของน้ำหวานมากกว่านะ ช่วงวัยนี้ของน้ำหวานนะคือสนับสนุนไม่ใช่แค่เพื่อนอะกับทุกคนนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าเออมันก็จะมีวันที่เราก็ต้องให้คนอื่นเขาช่วยเหลือเราด้วยเหมือนกัน พอเราเป็นผู้ใหญ่แล้วน้ำหวานคิดว่ามันก็แอบยากนะที่เราจะยอมรับว่าเราต้องอ่อนแอบ้างค่ะแต่งอีกสักหน่อยนะคะ ป้องกันความโล่งของนั้นนะคะ แล้วนี่ก็คือ Plan with Me เดือน July ของน้ำหวานนะคะ ด้วยธีมที่ว่า Young at Heart ค่ะ เริ่มต้นจากคุณยายสองท่านนะคะ ที่กำลังเป่า bubble ไปทั่วกระดาษน้ำหวานในส่วนที่เป็น monthly planner นะคะ and then สัปดาห์แรกนะคะก็จะเป็นปั่นจักรยานแล้วก็สกูตเตอร์แบบนี้นะคะน้ำหวานเลยใช้คำว่า travel ticket เพราะดูเหมือนกับว่าเรายังมีอะไรที่ต้องเดินทางต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้คือ Teen Spirit นะคะ จริงๆน้ำหวานได้ไอเดียคำว่า Teen Spirit มาจากชื่อเพลงนะคะ เป็นคุณยาย on the rock นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้น้ำหวานจงใจใช้ scooter ทั้งคู่นะคะ เพราะว่า scoot แปลว่าถลาค่ะ น้ำหวานเขียนได้ว่า never be too old to scoot to the glow ไม่เคยจะแก่เกินไปที่จะถลาไปสู่ผุดผ่อง แต่ว่าน้ำหวานต้องการให้มันช้องช้องเสียงช้องพ้องพ้องเสียงกับคำว่า goal ที่แปลว่าเป้าหมายนะคะ และสัปดาห์สุดท้ายค่ะ เป็นเหมือน goal ของน้ำหวานอายุสามสิบห้านะคะ ที่เราต้อง learn something new คือตอนนี้น้ำหวานเริ่มรู้สึกว่าเออเรารู้อะไรบางอย่าง แต่ความจริงมันมีอีกเยอะมากที่ต้องเรียนรู้ต่อไป แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ to support and to be supported คือความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ เราจะพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นน้ำหวานก็ต้องให้ตนเองเรียนรู้อันหนึงไว้ว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งน้ำหวานต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ไม่ได้แปลว่าน้ำหวานเป็นคนอ่อนแอ ก็ถ้าชอบถ้าใช่นะคะน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะคะ ใครมี Twitter please follow at studyideas underscore ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante c a n t b l e w นะคะ ไอ จี ของน้ำหวานมี สอง อันนะคะ อันแรกคือ andante underscore pp นี่ก็ลงเรื่องส่วนตัวทั่วไปค่ะ แต่ถ้าลงเรื่องพวก scrapbooking ทั้งหลายนะคะ จะอยู่ที่ andante underscore selected วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.